รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเลนอาคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัท Star f a c จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า
ตอนนี้เนี่ยเรามี สาม ธุรกิจหลักๆนะครับก็คือไบโอดีเซลซึ่งเป็นธุรกิจเริ่มต้นเลยนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยคือเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะ
ครับ ครับ
อันสุดท้ายเลยเนี่ยคือเรื่องของพลังงานลม
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้เป็นโครงการในอนาคต ถ้าตอนสิ้นปี ห้าหกเนี่ยรายได้จากไบโอดีเซลเนี่ยมันประมาณ แปดสิบ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวบริษัทเองเราก็ยังเรายังมุ่งเน้นที่จะดังทำธุรกิจนี้ต่อไป
แล้วจะสามารถเริ่มรับรู้รายได้เข้ามาในงบการเงินสักเมื่อไหร่ครับ
ถ้าเอาแบบครบทุกอันที่พูดเมื่อกี้เลยเนี่ยก็คือ สองห้าหกหนึ่ง เราต้องทำถ้าไม่ทำคือถ้าถ้าเราไม่สู้เราก็ตาย ถ้าเราอยากจะเป็นยอดพีระมิดเนี่ยถูกไหมฮะเราต้องทำมากกว่าคนอื่น มันไม่มีมันไม่มีธุรกิจไหนแล้วฮะที่ทำอยู่คนเดียว ถ้าธุรกิจที่ทำอยู่คนเดียวแล้วทุกคนเริ่มมองเห็นว่ามันดี เขาก็จะเริ่มเข้ามาเยี่ยมเราถูกไหมฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Friday Special นะครับรายการคุยสบายๆ
ครับ
สไตล์สองลุมหนึ่งนะครับ
ครับ
พี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์และผมยุทธนากระบวนแสงนะครับ
ครับ
พี่ขุมครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ พี่อมร
ครับ
มาคุยให้เราฟังนะครับว่า อี เอ เนี่ยเป็นบริษัทที่มีจุดกำเนิดจากบริษัทที่ขายไบโอดีเซล
ครับ ครับ
ปัจจุบันนะครับขายไฟจากโซลาร์ฟาร์ม
ครับ
และกำลังจะขยับไปขายไฟจากพลังงานลมด้วย โอ้โห
ครับ
อยู่ในธุรกิจพลังงานทดแทน ธุรกิจประเภทนี้เนี่ยเขาว่ากันว่า in trend มากๆและยังไม่เอาด้วยใช่ไหมพี่ขุม
ครับ ครับ โอ้โห จริงๆแล้วขายพลังงานก็ต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้ถ้าเราจะเห็นความเคลื่อนไหวในในโลกของเราเนี่ย
อืม
ทุกคนกำลังจะพยายามจะมองหาพลังงานทดแทน
ครับ
นะครับ แล้วก็พยายามจะผลิตพลังงานมาให้เพียงพอกับการใช้
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่เขากำลังขายสิ่งที่จำเป็นต้องใช้
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ครับ พี่อมรจะมาคุยกับเราต่อเป็นตอนที่สองนะครับว่าอะไรคือจุดแข็งจุดเด่นสำคัญของ
ครับ
อี เอ
ครับ
และอะไรบ้างคือความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจนะครับ
ครับ
รวมทั้งโครงสร้างทางการเงินมาตรวจสอบสุขภาพทางการเงินของ อี เอ กันหน่อยว่าเขาจะตอบแล้วว่าปึกหรือไม่ปึกนะครับ
ครับ
ไปพบกับคุณอมรนะครับจาก อี เอ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์กันเลยในช่วงนี้ครับ
ครับ
กลับเข้าสู่ Friday Special รายการคุยสบายๆ สไตล์สองลุมหนึ่งนะครับ เรายังอยู่กับแขกคนพิเศษของเรานะครับ เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับ คุณอมรทรัพย์ทวีกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือว่า อี เอ นั่นเองนะครับ จุดแข็งสำคัญของ อี เอ คืออะไร เข้าใจว่าเยอะแต่ขอเบาๆสักสามได้ไหม
ครับ ครับ
บีบคั้นหน่อย
ครับผม
ขอเบาๆสักสามข้อแล้วกันครับ
<laughs> ก็เอาแบบหัวกะทิเลยนะครับผม
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองมาที่ อี เอ นะครับ
ครับ
อันแรกเลยที่มันพาเรามาได้เนี่ยเราต้องเอ่อศึกษาในรายละเอียดนะในสิ่งที่เราคิดจะทำ
อืม
นะฮะเพราะว่าด้วยความที่เราเล็กเนี่ยฮะ
ครับ
เราพลาดไม่ได้
อืม
นะฮะเพราะถ้าวันนั้นผมพลาดเนี่ยผมอาจจะไม่มีโอกาสเดินมาทำอย่างอื่น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันแรกที่เราทำเนี่ยคือเราเราคิดเสมอว่าเราพลาดไม่ได้นะเมื่อพลาดไม่ได้เนี่ยเราจะต้องลงให้ลึกนะฮะ
อืม ครับ
ดูในทุกแง่ทุกมุมนะฮะมองทุกความเสี่ยงนะฮะ
อืม
มันก็เลยเป็น character ติดตัวมานะว่าทุกวันนี้จะทำอะไรมันก็เลยเป็นความเคยชิน
ครับ
จุดเด่นอันที่สองเลยนะครับก็คือเรื่องของต้นทุน
อืม
นะครับบริษัท อี เอ เนี่ยน่าจะเป็นบริษัทที่เราพยายามทำอะไรเนี่ยแล้วต้นทุนเราส่วนใหญ่เนี่ยเราจะถูกกว่าคู่แข่งไอการที่เราของผมถูกกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าเราทำเอง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างโรงงานไบโอดีเซลเนี่ยจริงๆมันเป็นความภูมิใจนะว่าเป็นคนไทยทำเกือบทั้งหมดเลยนะมีแค่บางส่วนจริงๆที่แบบเราไม่สามารถใช้คนไทยทำได้
อืม
ซึ่ง
ครับ
ด้วยความที่ว่าความรู้เรายังไม่มีความชำนาญพอ
ครับ
ก็ต้องจ้างเมืองนอกทำแล้วก็จุดเด่นอีกอันนึงที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุด
นี่เป็นข้อที่สามแล้วนะ
อ่า
ครับ
น่าจะเป็นจุดที่ผลักดันบริษัทมาได้จนถึงทุกวันนี้นะฮะก็คงเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะฮะด้วยความที่เราเป็นบริษัทที่เล็กกระชับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามองเราคิดอะไรเนี่ยเราเดินค่อนข้างเร็ว แต่ว่าเราใส่รายละเอียดใส่ใจในรายละเอียดลงไปก่อนนะคือเราไม่ได้เดินเร็วแบบไม่ได้ศึกษา
ครับ ครับ
นะเพียงแต่ว่าวันที่เราศึกษาเนี่ยเราศึกษาเยอะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเดินเนี่ยเราจะเดินเร็ว
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นจุดแข็งของเราอีกอันหนึ่งที่มันทำให้เรามีโอกาสเดินมาถึงวันนี้ก็คือเรื่องของเนี่ยฮะวิธีการมองวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร แล้วก็
อืม
ความกล้าตัดสินใจ
ครับ
นะครับผม
อืมนี่คือสามจุดเด่นจุดแข็งสำคัญของ อี เอ หรือว่าบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนนะครับพี่ขุมมองยังไงกับจุดเด่นทั้งสามข้อของ
ครับ
อี เอ บ้างครับ
วิสัยทัศน์ก็ผมว่าผู้บริหารอย่างอย่างทีมงานที่พี่อมรพูดถึงเนี่ยนะครับผมว่า
พี่อมรหรือว่าคุณสมโพธครับ
อย่างอย่างท่านสมโภชเองเนี่ยผมคิดว่าเป็นอย่างแรกเลยครับคือถ้าเราเริ่มต้นเนี่ยบนวิสัยทัศน์ที่ผิดผมว่ามันก็เดินผิดแล้ว
ครับผม
ครับ
เหมือนที่เขาพูดกันว่าเริ่มต้นผิดจะไปจบด้วยความถูกต้องมันยากมากนะครับพอเริ่มต้นถูกจบถูกเนี่ยมัน
อืม
ง่ายมากครับ
นี่คือด้านวิสัยทัศน์
ในวิสัยทัศน์นะครับ
เรื่องต้นทุนเหรอครับ
เรื่องต้นทุนก็ หลายๆธุรกิจครับในยุคนี้คนเดี๋ยวนี้จะมีคำนิยมมากๆในการทำธุรกิจคือการ lean
อืม
lean ต้นทุน lean วิธีการทำงาน lean ขั้นตอนหมายถึงการรีดให้เหลือเฉพาะสิ่งที่มีความจำเป็นเท่านั้น
เอาไขมันออกเหลือแต่กล้ามเนื้อ
ออกให้หมดเหลือแต่กล้ามเนื้อล้วนๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เขาทำก็เป็นปัจจัยที่ธุรกิจที่จะต้องมีการก้าวกระโดดไปจำเป็นจะต้องมี
อืม
แล้วก็ทำได้ดีมากครับอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยครับ
แล้วเรื่องของการทำวิเคราะห์วิจัยเยอะมากๆก่อนจะตัดสินใจเดินหน้าโครงการล่ะครับ
โอ้ทำเองด้วยนะครับ
อืม
อย่างหนึ่งที่พี่ก็พูดว่าการ turnkey เนี่ยหรือการจ้างเหมาเนี่ย
ครับ
ผมว่ามีอะไรแอบแฝงของค่าฝีมืออยู่นั้นนะผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครึ่งหนึ่งเลย
ถ้าพี่อมรบอกว่าทางพลังงานบริสุทธิ์ทำเองได้ผมว่าก็หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เหมือนกับเราจะบอกว่าเราจ้างให้เขามาบริหารธุรกิจเราเนี่ย
ครับ
ค่าบริการนะครับโน้ตฮาวแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทุกอย่างจะถูก ค่าอัตราค่าบริการแฝงไว้หมดแล้ว
ครับ
ถ้าทางพลังงานบริสุทธิ์ทำเองได้ผมก็เชื่อว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องหาย
ครับ
ในเรื่องของต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้เปรียบมากนะครับได้เปรียบมากๆเลยครับ
อ่า ครับ นะนี่คือจุดแข็งนะครับอย่างน้อยสามประการของอีเอ
ครับ ครับ
หรือว่าพลังงานบริสุทธิ์นะครับ
ครับ
เพื่อความแฟร์นะครับหลังจากถามจุดแข็งแล้วเดี๋ยวต้องมาดูความเสี่ยงกันบ้าง
ครับ
นะครับ
ครับผม
อะไรคือความเสี่ยงหรือว่าจุดอ่อนในการดำเนินธุรกิจของ อี เอ อยู่บ้างครับซึ่งอาจจะเป็นจุดอ่อนที่กำลังจะถูกปรับปรุงให้เข้มแข็งในโอกาสต่อไปก็ได้
ครับ
ขอบอกบอกสามข้อเช่นเดียวกันครับ
ครับ
เอ่อจุดอ่อนของเราอันแรกเลยเนี่ยคือด้วยความที่องค์กรเราเนี่ยโตเร็วเกินไป
โตเร็วเกินไป
ครับ ครับ
นะองค์กรเนี่ยมันมาพึ่งอยู่ผู้บริหารแค่ไม่กี่คนมันคือความเสี่ยงขององค์กร
ครับ ครับ
นะ
อืม
ยกตัวอย่างนะฮะสมมติผู้บริหารที่เป็น key man เนี่ยเกิดหายไปเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
องค์กรวันนี้มีปัญหา
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่วันนี้เราต้องทำคือ
ครับ
ผมกับคุณสมโภชเนี่ยพยายามจะ ขยายนะฮะเพิ่มบุคลากรที่เป็น key man
ครับ
นะฮะครับผม
ความเสี่ยงเรื่องของบุคลากรระดับคีย์แมน
ครับ ครับ
ใช่ฮะ
เนื่องจากองค์กรที่โตเร็วเกินไป
ครับ
อันนี้คือข้อแรกนะ
ใช่
ข้อสองครับ
ข้อสองเนี่ยถ้าสังเกตฮะธุรกิจของบริษัทเนี่ยทุกอันที่เป็นหลักเนี่ยเป็นธุรกิจที่พึ่งนโยบายภาครัฐทั้งหมดรัฐก็จะดูเรื่องของเนี่ยฮะต้นทุนแล้วก็ดูว่าแต่ละคนเนี่ยผู้ประกอบการที่ลงมาในแต่ละส่วนเนี่ยความเสี่ยงเป็นยังไงนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้ารัฐไม่เข้ามาตรงนี้นะฮะธุรกิจนี้อาจจะไม่เกิดในประเทศไทย
อืม ครับ
ครับ
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงข้อที่สองก็คือความเสี่ยง จากนโยบายของภาครัฐนะครับโดยเฉพาะเงินสนับสนุนพิเศษ
ครับ ครับ
ครับผม
ว่าจะให้มากให้น้อยหรือไม่ให้ในอนาคตข้างหน้า
ครับ
ถูกครับผม
นี่ถือเป็นความเสี่ยงข้อที่สองนะครับต่อมาข้อสุดท้ายข้อสามครับ
ถูกครับ ข้อสามเนี่ยเรามีโครงการ ขนาดใหญ่ เยอะมากหลายโครงการ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะฮะ เมื่อเราทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย
อืม
ความเสี่ยงมันตามมา รายละเอียดมันเยอะขึ้น
อืม ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยพอเราไปทำโครงการที่มันใหญ่มากๆ แล้วปีหน้าและปีถัดๆไปเนี่ยก็จะมีโครงการที่ขึ้นพร้อมกันเนี่ยเยอะมาก
อืม ครับ
ตรงเนี้ยก็จะเป็นความเสี่ยงว่าเอ๊ะแล้วพวกผมเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการโครงการเหล่านี้นะฮะให้สำเร็จลุล่วงไปได้ดีไหมแล้วก็ทันเวลาไหม
อืม ความเสี่ยงในเรื่องของประสิทธิภาพในการบริหารจัดการโครงการใหญ่ๆ หลายโครงการพร้อมๆกัน
ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งนะ
ใช่
ครับ
สถานะทางการเงินของ อี เอ ให้ฟังหน่อยไหมครับว่าปึกหรือไม่ปึก สถานะทางการเงินถ้าเปรียบเป็นคนเนี่ยสุขภาพดีไหมครับ
คือต้องเรียนว่าณวันนี้ผมเชื่อว่าในฐานะที่ผมเองเนี่ยดูเรื่องการเงินด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ผมก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมเชื่อว่าสุขภาพของ อี เอ เนี่ยวันนี้แข็งแรงมาก
ครับ
อืม
นะครับวันนี้เนี่ยหนี้สินต่อทุนเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งเท่าประมาณหนึ่งเท่าครึ่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมองไปเนี่ยมันยังมีศักยภาพที่จะโตตรงนี้ได้ในเรื่องของการกู้เงินมาเพื่อลงทุน
อืม
นะครับในขณะที่ในส่วนของมองไปในอนาคตนะฮะเขาเรียกว่ารายได้ที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยผมว่ามันมีความชัดเจนเราแค่พยายามรักษาตัวโรงงานเนี่ยให้สามารถโอเปเรตไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย
อืม
ก็เราก็คือเราแข่งกับตัวเราเอง
ครับ
ครับผม
นอนหลับตอนกลางคืนไม่ต้องผวามากๆเหมือนบางธุรกิจ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของโครงสร้างสัดส่วนรายได้ ณ งบปี ห้าหก เนี่ย สัดส่วนรายได้ของ อี เอ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนมาจากการขายไบโอดีเซลประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับ ถูกครับ
คำถามก็คือแล้วว่าต่อไปโครงสร้างสัดส่วนรายได้ในอนาคตของ อี เอ ตามที่วางแผนไว้เนี่ยจะเป็นยังไงครับ
คือถ้ามองไปไกลนิดนึงนะครับมองไปถึงในการที่ว่าประมาณสักสามปีถึงห้าปีเนี่ย
ครับ กี่ปี ครับ
นะครับผมเชื่อว่าถึงวันนั้นเนี่ยสัดส่วนรายได้เนี่ยมันน่าจะขึ้นมาใกล้เคียงกันนะฮะก็คือจากไบโอดีเซลกับจากโรงไฟฟ้าเนี่ย
อืม ครับ
โรงไฟฟ้านี่ผมรวมถึงแสงอาทิตย์และลมนะฮะ
ครับ
รวมกัน
อ่าผมเชื่อว่าจะอยู่ในสัดส่วนประมาณห้าสิบต่อห้าสิบ
ห้าสิบ ห้าสิบไบโอดีเซล
ครับผม
ห้าสิบ ขายไฟ ห้าสิบ
ครับผม
ใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าใช่ไหมฮะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้เราจะไปพบกับหนุ่มหล่ออีกท่านหนึ่ง คุณเบิร์ตหรือคุณวิกรานอมาตยกุล ไปพบกับคุณเบิร์ตกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณสุขุมคุณยุทธนา วันนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องที่ปัดน้ำฝนนะครับ เรากำลังเข้าสู่หน้าฝนแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนไปในตอนก่อนๆก็คือสภาพที่ปัดน้ำฝน วันนี้เราคงมาดูว่าในเรื่องของการที่เราจะกำจัดนะครับ น้ำที่ขังอยู่ในทัศนวิสัยของเราออกไปเนี่ยจุดสำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ลองตรวจเช็คสภาพยางนะครับที่ปัดน้ำฝนเนี่ยจะทำมาจากยางยางมีความยืดหยุ่นอยู่นะครับในหน้าร้อนอย่างที่เคยเรียนไปแล้วนะครับแสงแดดเมื่อลงมากระทบปุ๊บเนี่ยจะทำให้ตัวยางเนี่ยมีความแห้งและความแข็งเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราลองง่ายๆนะครับอาจจะยังไม่ต้องไปเจอฝนข้างนอกลองเทน้ำดูนะครับเปิดที่ปัดน้ำฝนปัดดูนะครับ ถ้าที่ปัดน้ำฝนเสื่อมแล้วเนี่ยเราจะเห็นรอยของน้ำที่เหลือจากการปัดอยู่อันนั้นเนี่ยถือว่าอยากจะแนะนำให้เปลี่ยนนะสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่ง โดยเฉพาะในรถเบนซ์ที่เรามีอยู่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับนี่คือ Rain Sensor นะครับ Rain Sensor จะเป็นตัวที่คอยวัดว่าขณะนี้เนี่ย speed ของที่ปัดน้ำฝนจะต้องใช้ speed แค่ไหนวันนี้ก็ฝากเรื่องของที่ปัดน้ำฝนสภาพนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกับการทำงานของตัว Rain Sensor ไว้นะครับ ขอบคุณครับผมขออนุญาตโยนกลับไปที่คุณสุขุมกับคุณยุทธนาครับ
สำหรับคำถามร่วมสนุกถามว่า ปัจจุบันโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ อี เอ ตั้งอยู่ที่จังหวัดใดค่ะ ระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะ จังหวัดนครนายก หรือข้อที่สอง จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะ จังหวัดนครนายก หรือข้อที่สอง จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ทราบคำตอบและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ลุ้นรับของที่ระลึกจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ สอง รางวัลค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยุทธแคร์ยู ดอท คอม ค่ะ
มากกว่าก้าวแรก คือก้าวที่ภูมิใจ มากกว่าการเริ่มต้น คืออนาคตข้างหน้า มากกว่าความฝัน คือการลงมือทำ มากกว่าอยู่ที่เราเลือก ทางเลือกที่ทำให้เรายิ้มได้กับชีวิต กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
ไทยเรนท์อะคาผู้นำรถเช่าอันดับหนึ่งของคนไทยกับประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี ด้วยรถยนต์ให้เช่ากว่า แปดพัน คัน
ปัจจุบันเราพูดได้นะครับว่าเป็นบริษัทที่บุกเบิกรถเช่าในประเทศไทยมาก่อน ด้วยปริมาณรถยนต์ด้วยยอดขายด้วยเครือข่ายทำให้เราเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมรถเช่าในประเทศไทย
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรนท์อาคา ดอท คอม เช่ารถโทรเลยนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 แปด
มากกว่าเส้นชัย คือชนะใจตัวเอง มากกว่าเพื่อนร่วมงาน คือมิตรภาพ มากกว่าชื่อเสียง คือการค้นพบตัวตน มากกว่าอยู่ที่เราเลือก ทางเลือกที่ทำให้เรายิ้มได้กับชีวิต กสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
นะครับเอาละครับท้ายรายการนะไม่ถามก็ไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ใครเป็นคนต้นแบบ เพราะว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยมีใครเป็นต้นแบบครับ
แน่นอนถ้าบอกว่ามีอิทธิพลกับเรามากที่สุดเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่
ครับ
นะครับเห็นมาตั้งแต่เด็ก
ครับ อ่านอกเหนือจากคุณพ่อคุณแม่
ถ้าอย่างปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเป็นอย่างคุณสมโพธนะฮะ
คุณสมโพธอาหุไนย
ใช่ครับเเหมือนกับว่าเวลาแกสอนอะไรเงี้ยแกบอก
ครับ
หนึ่งก่อนเราต้อง เริ่มต้นเนี่ยเราต้องลงรายละเอียดก่อนถูกไหมฮะลุยลงไปก่อน
อืม
ศัพท์ที่พูดกันบ่อยๆคือเราต้องดูอดายกับมันก่อน
ดูออดาย
อ่า
หมายถึงไม่
คือ เราต้องทำถ้าไม่ทำคือถ้าถ้าเราไม่สู้เราก็ตาย
อ่าไม่ทำก็ตาย
นะ อ่าเพราะฉะนั้นเราถึงจะ success เพราะพวกผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า วันนี้โลกเนี่ยมันทันกันหมดนะฮะ
ครับ
อืม
คราวนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะเป็นยอดพีระมิดเนี่ยถูกไหมฮะเราต้องทำมากกว่าคนอื่น
ถ้าอยากเป็นยอดพีระมิดต้องทำมากกว่าคนอื่น
ฉันใดฉันนั้นนะฮะโลกธุรกิจเนี่ยผมว่าทุกธุรกิจนะฮะ
อืม
การแข่งขันมันมีแล้วก็มันไม่มีมันไม่มีธุรกิจไหนแล้วฮะที่ทำอยู่คนเดียวถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะถ้าธุรกิจที่ทำอยู่คนเดียวแล้วทุกคนเริ่มมองเห็นว่ามันดีเขาก็จะเริ่มเข้ามาเยี่ยมเราถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อย
ครับ
คู่แข่งก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น
ๆอ่าผมว่าธรรมชาติมันมันปรับตัวมันเองฮะ
ครับ ครับ
ธุรกิจไหนที่อ่ากำไรดีๆคนก็เริ่มหันมาเรียนแบบทำถูกไหมฮะเพราะเขามองเห็นเหมือนกันว่าเอ้ยกำไรดี
อืม ครับ
ครับ
ก็อยากเข้ามาทำบ้างมาแชร์กำไรเราออกไป
ครับ
ครับ
อืม
งั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราอยากจะอยู่รอดได้เนี่ยแน่นอนฮะเราก็ต้อง ทำอะไรที่มันเกินมาตรฐาน
อืม
ถูกไหมฮะเราอยากจะ success มากกว่าคนอื่นเนี่ย
ครับ
เราต้องทำอะไรที่มันมากกว่ามาตรฐาน
เห็นพี่ขุมเอ่อเห็นเห็นรอจังหวะอยู่หลายครั้งแล้วสงสัยใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าคนหนุ่มนะฮะที่ประสบความสำเร็จที่นั่งอยู่กับเราวันนี้เนี่ย
ครับ
ใช้รถอะไร
พาหนะคู่ใจ
ใช่ไหม เออ
ครับผม
ไม่ถามไม่ได้
เออไม่ถามไม่ได้นะฮะ
<laughs> ครับผมเอ่อปัจจุบันเนี่ยผมใช้เอ่อเป็น Benz
ครับ
รุ่น อี สองร้อย
ครับ
ทำไมต้องเบนซ์
นะครับผม คือ ผมรู้สึกว่าหนึ่งด้วยด้วยอ่าอาจจะด้วยชื่อเสียงที่เขาสั่งสมมานานเนี่ย
ครับ
หนึ่งเรื่องของคุณภาพที่เอ่อการันตี
ครับ
นะครับความมาตรฐานค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อใจได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของการบำรุงรักษาเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือในการทำเรื่องของ
ครับ
maintenance
ครับ
เพราะฉะนั้นความสะดวกในการเข้าไป maintenance เนี่ยมันง่ายแล้วเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะยากหน่อยเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
ผมว่ามาตรฐานศูนย์เนี่ยค่อนข้างสูงใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เราก็สบายใจเราจะเอารถเข้าศูนย์
ครับ
นะฮะ
อืม
ผมว่าเบนซ์มันตอบโจทย์เนี่ยในเรื่องของเอ่อเรื่องของคุณภาพเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของความ
ครับ
ครับ
สะดวกผมว่าเดี๋ยวนี้ด้วยดีไซน์ด้วยเอ่อเรียกอะไรด้วยภาพลักษณ์แล้วก็ด้วย
อืม
ด้วยภาพที่ออกมาเนี่ยผมว่าเบนซ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นรถของคนแก่แล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
ผมว่าดีไซน์เนี่ยมีการปรับปรุงให้มันดูความมีความเฉี่ยวมีอะไรมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ผมว่าเดี๋ยวนี้หลายๆรุ่นเนี่ยผมว่าวัยรุ่นขับเยอะแยะ
ครับ
นะฮะใจ
นี่คืออีกหนึ่งของผู้ที่ประสบความสำเร็จโดยมี
ครับ
Mercedes-Benz เป็นรถคู่ใจนะครับผู้บริหารของทาง
ครับ
อี เอ นะครับ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน คุณอมรทรัพย์ทวีกุล แขกรับเชิญคนพิเศษของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับขอบคุณอย่างสูงครับคุณ
ครับ
ครับขอบพระคุณ
อมรครับ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Friday Special นะครับ ที่เราคุยอยู่กับคุณอมรทรัพย์ทวีกุลจากทาง
ครับ
อี เอ หรือว่าพลังงานบริสุทธิ์นะครับ
ครับ
พี่ขุมมองว่าประเด็นอะไรบ้างที่เราได้จากคุณอมรในวันนี้ครับ
โอ้อันดับแรกเลยผมว่าชื่อบริษัทพี่เขาโดนนะ
พลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน
ตอนแรกเข้าใจว่าคงเกี่ยวกับพลังงานบริสุทธิ์อะเพื่อผลิตออกมาขาย
ผมนึกว่าเกี่ยวกับเฉพาะพลังงานทดแทน
ใช่ ใจคิดแบบนั้นตอนแรกแต่ได้คุยกับพี่เขาเพิ่งรู้ว่ามุมมองของการตั้งชื่อก็คือพลังงานความคิดที่บริสุทธิ์ออกมา
เออ ครับ พลังสมอง
ใช่ครับ พลังสมองครับครับ
พลังสมองใช่ไหมนี่คือพลังงานบริสุทธิ์ตัวจริงใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็จุดเด่นของบริษัทนี้ก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์ผู้บริหาร
ครับ
ผมมองแล้วว่าเจ๋งมากนะครับในการเลือกทำธุรกิจในการทำ
ครับ ครับ
research ต่างๆสองก็คือเรื่องของการบริหารต้นทุน
ครับ ครับ
และสามก็คือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงและการรู้จริงในแต่ละเรื่องที่ทำ
ครับ ครับ
พี่ขุมในฐานะคนทำธุรกิจมองโมเดลบริษัทนี้ยังไงบ้าง
ก่อนอื่นผมว่าสิ่งที่พี่เขาสินค้าของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยเป็นความจำเป็นในการดำรงชีวิตอยู่
ไบโอดีเซลกับไฟฟ้า
ใช่ครับและแถม
ขายสองอย่าง
และแถมพี่เขายังมองนะ มองแม้กระทั่งว่าในมุมมองพี่พี่อมรเขาเองเนี่ยเขาเชื่อว่าพลังงานลม
อืม
ที่ผลิตพลังงานเนี่ยจากลมเนี่ยถึงแม้จะมีน้อยนิด
ครับ
แต่พี่เขาก็อยากจะลองไปผลิตดูนะ
ยังใช้ได้ใช่ไหม
ยังใช้ได้ เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่าเขาเก็บทุกช่องทางของการผลิตไงครับ แม้กระทั่งไบโอดีเซลจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โซลาร์เซลล์จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถึงแม้เราจะมีด้อยของภูมิศาสตร์ภูมิประเทศเราเองเนี่ยด้วยเรื่องของลม
ครับ
ก็ไม่ลืมที่จะไปเก็บแม้กระทั่งมันมีน้อยก็ตาม
คือเมืองไทยไม่ได้เด่นเรื่องพลังงานลมแต่
ใช่
อี เอ ก็ไปทำอ่ะ
ก็ไม่ไม่ยอมปล่อยที่จะให้พลังงานมันเสียเปล่าไป
ใช่ครับ
ผมว่าก็ครบครบถ้วนนะครับในการหาช่องทาง
นี่คือสะท้อนวิสัยทัศน์และมุมมองที่ดีนะครับพี่อมรเขาขับเบนซ์มาและเพิ่งขับกลับไปเมื่อกี้นี่เอง
ครับ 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 ครับ
เป็นคนหนุ่มที่ต้องบอกว่าเป็นนักการเงินมาก่อน
ครับ
เวลาคุยเวลาวิเคราะห์อะไรผมว่ามันผ่านการคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ตกตะกอนมาแล้วใช่ไหมพี่ขุมรู้สึกไหมเวลานั่งคุยอ่ะ
ใช่ ก็ ก็เราถามว่ารถพาหนะคู่ใจทำไมพี่ก็ถึงเรื่อง Mercedes-Benz เนี่ย
อืม
เขามีมุมมองที่ไม่เหมือนแขกคนอื่นเลยนะ
ทำไมตรงไหน
เขามีมุมมองเรื่องของการซ่อมบำรุงเรื่องของค่าใช้จ่ายในการนี่ผมผสมกับที่เป็นนักการเงิน
อ๋อ ครับ
ครับ
มอง cover มองครบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ขุมว่ากันว่าการการขายรถเนี่ย
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพลังงานด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้จริงๆแล้ว
เห็นล็อตใหม่ล่าสุดเนี่ยทุ่มหกร้อยกว่าล้านเนี่ยซื้อรถมาเสริมและส่วนใหญ่เป็นรถประหยัดน้ำมันแทบทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ เราซื้อรถยนต์มาเนี่ยบนงบประมาณ หกร้อย ล้านบาทในช่วงไตรมาสที่ สาม สี่ ของปีนี้
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราตัดสินใจเลยคือเราเรื่องดูเรื่องของพลังงานทดแทน
ครับ
เพราะนั้นนอกจากลูกค้าจะจ่ายเงินเท่าเดิมแล้ว เราก็พยายามจะหารถยนต์ที่มีพลังงานทดแทนที่ประหยัดในการใช้งาน เช่น ไฟฟ้า
อ่า
หรือเรียกว่าไฮบริด
ไฮบริดนี่ Toyota Prius
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของดีเซลนะครับจะเป็นเรื่องของที่เรารู้กันดีว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีฐานการผลิตรถอีโคคาร์ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเห็นว่าพลังงานทดแทนนั้นเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับต่อทั้งเศรษฐกิจโดยรวมต่อทั้งธุรกิจที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เป็นอีกหนึ่งดาวเด่นใน เอ็ม เอ ไอ ที่เราเชิญมาคุยกับเราในวันนี้
ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการ Friday Special ผมกับพี่ขุมและทีมงานจะกลับมาใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สำหรับคำถามร่วมสนุกถามว่า ปัจจุบันโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ อี เอ ตั้งอยู่ที่จังหวัดใดค่ะ ระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะ จังหวัดนครนายก หรือข้อที่สอง จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะ จังหวัดนครนายก หรือข้อที่สอง จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ทราบคำตอบและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ลุ้นรับของที่ระลึกจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ สอง รางวัลค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู ท แคร์ ยู ดอท คอม ค่ะ
รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเลนอาคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัท Star f a c จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า